วิดีทัศน์ชุดนี้ทางกรมอนามัยได้จัดทำขึ้น เพื่อใช้สอนสาธิตวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างง่ายสำหรับผู้สูงอายุ ให้กับภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ดูแลผู้สูงอายุ แกนนำผู้สูงอายุ แกนนำสุขภาพภาคประชาชน หรืออสม.รวมถึงบุคลากรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุทั้งภาครัฐและภาคเอกชนสำหรับท่านใดหรือหน่วยงานใดที่มีความประสงค์จะนำวิดีทัศน์ชุดนี้ไปอัดสำเนาเพื่อใช้ในการเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยไม่คิดมูลค่า ทางกรมอนามัยมีความยินดีและไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใด
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ปัจจุบันผู้สูงอายุในประเทศไทยไม่ทราบว่าตนเองมีความแข็งแรงมากน้อยเพียงใด การทดสอบสมรรถภาพทางกายเป็นเครื่องมือที่บ่งบอกถึงความสามารถของผู้สูงอายุในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน รวมทั้งบ่งบอกถึงดัชนีมวลกาย เส้นรอบเอว ความแข็งแรงของปอดและหัวใจ นอกจากนี้ยังบ่งบอกถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและข้อต่อที่ช่วยในการเคลื่อนไหว สำหรับผลของการทดสอบสมรรถภาพทางกายมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ผู้สูงอายุมีกิจกรรมทางกายเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีผลทำให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุนำไปใช้วางแผนในการส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของตนเองได้ ต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านชมการสาธิตวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายของผู้สูงอายุจากอาจารย์รัชตะตะนาวศรีพร้อมคณะได้แล้วครับ
คำแนะนำทั่วไป ผู้สูงอายุที่ไม่ควรเข้ารับการทดสอบ 1. แพทย์แนะนำไม่ให้ออกกำลังกาย 2. มีภาวะหัวใจวาย 3. มีอาการปวดข้อ เจ็บหน้าอก วิงเวียนศีรษะ หรือแน่นหน้าอกระหว่างออกกำลังกาย 4. มีความดันโลหิตสูงที่ยังควบคุมไม่ได้ หรือความดันมากกว่า 160 100 มิลลิเมตรของปรอท การปฏิบัติตัวก่อนเข้ารับการทดสอบ ประการแรก หลีกเลี่ยงการออกแรงออกกำลังระดับรุนแรงหรือหนัก 1-2 วันก่อนการทดสอบ 2. หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป หรืองดการดื่มในระยะ 24 ชั่วโมงก่อนการทดสอบ 3. รับประทานอาหารเบาๆ 1 ชั่วโมงก่อนการทดสอบ 4. สวมใส่เสื้อผ้าและรองเท้าที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมทางกาย การจัดลำดับสถานีทดสอบสมรรถภาพทางกายผู้สูงอายุ แบ่งออกเป็น2แบบ แบบที่1 ในกรณีที่เลือกการทดสอบย่ำเท้ายกเข่าสูง 2 นาที ซึ่งเป็นการทดสอบความอดทนของระบบหัวใจและปอด มีการจัดลำดับสถานีการทดสอบดังนี้ สถานีที่1 ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงและรอบเอว สถานีที่2 ลุกยืนนั่ง 30 วินาที สถานีที่3 ยกน้ำหนักขึ้นลง สถานีที่4 ย่ำเท้ายกเข่าสูง 2 นาที สถานีที่5 นั่งเก้าอี้แตะปลายเท้า สถานีที่6 มือไขว้หลังแตะกัน สถานีที่7 ลุกเดินนั่งไปกลับ 16 ฟุต แบบที่2 ในกรณีที่เลือกการทดสอบเดิน 6 นาที ซึ่งเป็นการทดสอบด้านความอดทนของระบบหัวใจและปอด มีการจัดลำดับสถานีการทดสอบดังนี้ สถานีที่1 ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงและรอบเอว สถานีที่2 ลุกยืนนั่ง 30 วินาที สถานีที่3 ยกน้ำหนักขึ้นลง สถานีที่4 นั่งเก้าอี้แตะปลายเท้า สถานีที่5 มือไขว้หลังแตะกัน สถานีที่6 ลุกเดินนั่งไปกลับ 16 ฟุต สถานีที่7 เดิน 6 นาที
สวัสดีครับทุกท่าน การทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับผู้สูงอายุที่นำมาเสนอทุกท่านในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการทดสอบสมรรถภาพ และสามารถนำไปฝึกปฏิบัติทำให้เกิดความชำนาญในการทดสอบได้ ก่อนอื่นผมขอแนะนำวิทยากรที่จะเข้ามาร่วมการสอนสาธิต ให้ทุกท่านรู้จักเสียก่อน ท่านแรก อาจารย์จตุพรซ่อนกลิ่น ท่านที่สองอาจารย์ชัยรัตน์จันตรี ทั้งสองท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาของกองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย การทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับผู้สูงอายุมีองค์ประกอบดังนี้ 1. ด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ประกอบด้วยลุกยืนนั่ง 30 วินาที ยกน้ำหนักขึ้นลง 2. ด้านความอดทนของระบบหัวใจและปอดหรือด้านแอโรบิก ประกอบด้วยเดิน 6 นาที ย่ำเท้ายกเข่าสูง 2 นาที 3. ด้านความอ่อนตัว ประกอบด้วย นั่งเก้าอี้แตะปลายเท้า มือไขว้หลังแตะกัน 4. ด้านความว่องไวและการทรงตัวประกอบด้วย ลุกเดินนั่งไปกับ 16 ฟุต 5. ด้านองค์ประกอบของร่างกายประกอบด้วยน้ำหนักส่วนสูงรอบเอว ต่อจากนี้ไปผมขอแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับผู้สูงอายุ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบสมรรถภาพ มีดังนี้ 1. เก้าอี้พับสูง 17 นิ้ว หรือเก้าอี้ธรรมดาที่เรานั่ง 2. นาฬิกาจับเวลา 3. ดัมเบลขนาด 5 และ 8 ปอนด์ 4. เครื่องชั่งน้ำหนัก 5. เทปกาว 6. เชือกยาว 30 นิ้ว 7. สายเมตร ยาวมากกว่า 20 เมตร 8. กรวยจราจรขนาดเล็ก 4 อัน 9. ติ้วไม้หรือตะเกียบ เพื่อใช้นับจำนวนรอบของการเดิน 6 นาที 10. สายวัดยาว 150 เซน 11. ไม้บรรทัดยาว 18 นิ้ว 12. เครื่องกดนับจำนวนสำหรับการทดสอบย่ำเท้ายกเข่าสูง 2 นาที 13. ดินสอ ปากกาสำหรับบันทึกข้อมูล 14. แบบบันทึกข้อมูล ชายและหญิง 15. ป้ายบอกสถานีทดสอบแต่ละจุด
หลังจากที่ท่านได้รับชมอุปกรณ์การทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระผมขอเชิญทุกท่านรับชมการสอนสาธิตวิธีการทดสอบทั้ง 8 ฐาน โดยเริ่มจากฐานที่ 1 ก่อน
ฐานที่1 วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก และวัดรอบเอว
จุดประสงค์ของการทดสอบเพื่อประเมินองค์ประกอบของร่างกาย ซึ่งมีความสัมพันธ์ต่อการเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดในสมอง อุปกรณ์การทดสอบมีดังนี้ ที่วัดส่วนสูง เครื่องชั่งน้ำหนัก และสายวัดรอบเอว การจัดท่าทางในการทดสอบ ให้ผู้ทดสอบถอดรองเท้า ยืน ศีรษะและหลังชิดฝาผนัง วิธีการทดสอบให้ผู้ทดสอบยืนอยู่ด้านข้างผู้รับการทดสอบ จากนั้นผู้ทดสอบดึงสายวัดลงมาแตะที่ศีรษะผู้รับการทดสอบ ให้ขนานกับพื้น อ่านค่าหน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อไปเป็นการชั่งน้ำหนัก โดยให้ผู้รับการทดสอบนำสิ่งของหรือสัมภาระออกจากกระเป๋า จากนั้นให้ผู้ทดสอบก้าวขึ้นยืนบนเครื่องชั่ง ในลักษณะยืนตัวตรง บันทึกค่าที่ได้เป็นกิโลกรัม สำหรับการประเมินองค์ประกอบสุดท้ายในฐานนี้คือการวัดรอบเอว ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธี วิธีการแรก การวัดที่บริเวณขอบกระดูกเชิงกราน และวิธีที่ 2 การวัดที่บริเวณระดับสะดือ นำค่าที่ได้เป็นหน่วยเซนติเมตร